คอมพิวเตอร์คิดยังไง เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้แบบไม่ง่ายกันครับ เราได้ยินบ่อยๆนะครับว่าคอมพิวเตอร์เหมือนสมองคน เอ๊ะแล้วมันจริงแค่ไหน มาดูกันครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเจอปัญหาสักอย่างหนึ่งในชีวิตจริง เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้คือรับข้อมูล ประมวลผล จำ แล้วก็แสดงผล เกิดขึ้นตลอดเลย รู้ไหมครับว่าคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆเนี่ยเขาก็ได้ไอเดียมาจากหลักการทำงานแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับคือภาพเทียบให้เห็นชัดๆเลยว่าการทำงานของสมองกับคอมพิวเตอร์มันขนานกันยังไง แล้วฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมันก็ทำงานผ่านส่วนประกอบหลักๆ ที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์นั่นเองครับ เริ่มที่หน่วยรับข้อมูล ก็เหมือนกับประสาทสัมผัสของคนเราเลยครับ คือรับข้อมูลจากข้างนอกเข้ามา ส่วน ซี พี ยู ก็คือสมองของคอมพิวเตอร์เลยครับ คอยคิด คำนวณ แล้วก็สั่งการทุกอย่าง ต่อมาคือหน่วยความจำ ก็เหมือนความจำของเราเลยครับ มีทั้งจำระยะสั้น แล้วก็จำระยะยาว สุดท้ายครับ หน่วยส่งออกก็คือส่วนที่แสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราเห็นนั่นเอง โอเค แล้วทั้งหมดนี้มันทำงานเชื่อมกันยังไง เรามาไล่ดูกันทีละสเต็ปเลยครับ ข้อมูลก็จะเดินทางเป็นทอดๆ แบบนี้แหละครับ จากที่เราป้อนเข้าไปจนไปโผล่ที่หน้าจอ ระบบพื้นฐานแบบนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย จริงๆ แล้วเราเจอระบบแบบนี้ทำงานอยู่รอบตัวเราเลยนะครับ ในที่ที่ไม่คาดคิดด้วย อย่างในห้องสมุด แล้วใส่ชื่อหนังสือเข้าไป ระบบก็จะบอกตำแหน่งหนังสือกลับมา หรือระบบจองตั๋วเครื่องบินที่ประมวลผลข้อมูลเยอะมาก เพื่อหาเที่ยวบินที่เราต้องการให้ได้ สรุปง่ายๆ ก็คือ ระบบคอมพิวเตอร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นนั่นเองครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ถูกสร้างมาเลียนแบบสมอง ก็น่าคิดนะครับว่าแล้วสมองจะเรียนรู้อะไรจากคอมพิวเตอร์ได้บ้าง